Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับ After Shock นะครับหรือว่าหลังจากที่ประเทศไทย ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตนะครับว่าความเห็นหรือมุมมองนะฮะจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร ผมได้ไปฟังช่องทัศน์นะครับที่นำความเห็นของนานาชาติมาเล่าให้ฟังแล้วก็สะท้อนความเห็นอย่างหนึ่งนะครับ ว่า ระหว่างชาวต่างชาติระหว่างคนจีน ระหว่างคนพม่าระหว่างคนเวียดนาม ระหว่างคนลาวเนี่ย สติปัญญามันสมองในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้เป็นอะไร แน่นอนครับแม้แต่คนไทยเราบางคนครับ น่าสมเพชนะ ออกมาพูดว่าการตัดไฟครั้งนี้ประเทศไทยจะถูกฟ้องจากพม่า ฟ้องอะไร ประหลาดมากนะคนนี้นะที่แสดงความเห็นนะไม่รู้เป็นใครนะฮะ ต่อมาครับก็คือการรายงานต่างๆของประเทศไทยเราเองนะฮะก็คือสื่อสารนี่แหละครับ อาจจะทำให้จิตใจวอกแวกครับ คือไปทำให้เห็นว่า คนเดือดร้อน ประชาชนเดือดร้อนจากประเทศไทยทำเนี่ยเหมือนจะสื่อให้เห็นว่าการตัดไฟครั้งนี้ของไทยเนี่ย ทำให้คนพม่าเยอะแยะชาวบ้านเดือดร้อน แล้วก็ไปถ่ายเมืองทั้งเมืองว่า ก่อนและหลัง before after ทำให้คนจิตใจอ่อนอย่างคนไทยหลายคนอาจจะคิด ต่อต้านรัฐบาลก็ได้หรือจะด่ารัฐบาลได้นะครับ ส่วนประเทศลาวนะครับก็คือลาวกับพม่าก็อาการเดียวกันครับเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร เขาไม่เข้าใจด้วยครับว่าอาชญากรรมคืออะไรอาชญากรคืออะไร เขาจะต้องเรียนรู้ไปอีกนาน เขาไม่เข้าใจภาษาสากล นะฮะดังนั้นคนเหล่านี้จะ บิดเบือน ให้คนเกลียดประเทศไทย ต่อมาครับก็คือการแสดงความเห็นของคนพม่านี้ประหลาดมากนะครับมันก็มีบางคนนะครับที่สนับสนุนไทยนะครับ แต่คนที่มาแสดงความเห็นในอินเทอร์เน็ต ทุกแพลตฟอร์มก็ง่ายๆครับ คนพวกนี้ อยู่ในที่สบายมีไฟฟ้าใช้มีเน็ตใช้ น่าจะอยู่ในแผ่นดินไทยมากกว่าในการเข้าไปตอบ พวกนี้ถ้ารู้เนี่ย จับมันมาส่งกับพม่าซะ ก็จะแสดงออกในมุมมองที่ ด่าว่าประเทศไทย บางคนก็บอกว่าแบบสบาย นะว่าแม้จะตัดไปไม่นานหรอกไทยนั่นแหละจะเสียหายไทยนั่นแหละจะเสียหายที่ไม่ได้รายได้ ไม่ได้รายได้จากการขายไฟ นะหรือบอกว่า เป็นการทำที่ ไม่มีมนุษยธรรมบ้างนะหรืออะไรบ้างบางครั้งก็บอกว่า ให้พม่า ตัดความสัมพันธ์กับประเทศที่จุนจ้านก็คือบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่จุนจ้าน <laughs> โอ้โหนะ ฮามากเลยนะ ดังนั้นเรื่องนี้เองนะครับ มันก็จะมี ไม่พ้นไทยอีกนะครับเพราะว่าเมื่อตัดไฟแล้วนะครับ ก็รู้นะฮะว่าไทยจะตัดไฟเมื่อไหร่จะตัดเมื่อวานก็มาตัดวันนี้สมมตินี่ก็คงส่งสัญญาณให้คนที่มีเงินน่ะเข้ามาซื้อ เครื่องปั่นไฟนั่นแหละครับเตรียมเครื่องปั่นไฟไว้ อันนี้เอาเป็นว่านี่คือการส่งสัญญาณให้เตรียมตัวแล้วกันให้บอกให้ล่วงหน้าว่าจะตัดแล้วนะจะตัดแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นจิตใจที่ ยังห่วงใยอยู่แต่จำเป็นต้องตัด นะฮะ ดังนั้น ผมไม่เข้าใจว่า คนพม่าทั้งหมดเขาเข้าใจเรื่องนี้ไหม จะมองว่าประเทศไทยไปรังแกเขาก็ได้ แล้วก็คนพม่าทั้งหมดแสดงความเห็นเขา ไม่ มันทำให้รู้สึกว่า คนพม่านี่เป็นคนประหลาดครับไม่เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น แทนที่จะโทษประเทศตัวเองที่ปล่อยให้ตัวปัญหาคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันไปอาศัยอยู่ในประเทศตัวเอง นะบางคนก็ขี้โม้ครับ ตัดไปเลยเพราะว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เขามีเครื่องปั่น เพราะว่าเขามีเครื่องปั่นไฟมีโซลาร์เซลล์มีอะไรต่างๆมากมายที่สามารถ ปั่นแล้วก็ใช้ได้ทั้งเมือง ก็เชิญสิ ทำไมไม่บอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เขารวยจนมาสร้าง โรงงานไฟฟ้าปรมาณูไปเลยจะได้จบ เหมือนจะบอกว่า ประเทศพม่ามีความเจริญรุ่งเรืองกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยซ้ำนะครับเรื่องนี้ประหลาดมากนะครับพม่านะฮะมีการโกรธประเทศไทยนะไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้สี่รู้แปดเลยนะครับคนพม่ากลุ่มนี้นะฮะ พยายามที่จะทำให้เห็นว่า ประเทศไทยทำให้พม่าเดือดร้อนเนี่ยเขาคิดอย่างนี้นะครับไม่เจริญรุ่งเรืองดอกพวกนี้นะครับต่อมาครับพอพูดถึง การแสดงความเห็น ของนานาชาติที่ไม่ใช่คนพม่าครับ คนจีนบางคนก็บอกว่า สนับสนุนไทยทำถูกแล้ว หรือบางครั้งคนจีนก็บอกว่า ทำไมต้องเลือกตัดน้ำตัดไฟทำไมไม่ร่วมกันกับประเทศที่เกี่ยวข้องร่วมกันปราบปรามคนพวกนี้ซะ คุณก็ถามประธานาธิบดีของจีนสิ ทำไมไม่โยนระเบิดลง นะเพราะว่ามันเกี่ยวข้อง จริงๆแล้วจะบีบให้รัฐบาลพม่าปราบปราม ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีทรง ดังนั้น มันพูดง่ายๆครับเขาก็พยายามแล้วนะครับที่จะปราบปราม จะมาร่วมกับไทยจะเข้าไปปราบปรามได้ไหมล่ะ อนุญาตให้ทหารไทยเข้าไปปราบไหมล่ะทหารจีนเข้าไปปราบไหมล่ะ แล้วทหารพม่า ก็มัวแต่ไปรบรากันอยู่ นะฮะดังนั้นเรื่องนี้เองครับมันปราบไม่ได้ครับ เพราะว่าคนพวกนี้มันอยู่ที่พม่าไม่ได้อยู่ที่ไทย นะฮะ ดังนั้นต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนและก็นานาชาติครับโดยมากคือสนับสนุนไทยเช่น เพิ่งตัดเหรอเนี่ยหมายความว่าดีแล้วที่ตัดก็คือตัดช้าด้วยซ้ำแล้วบางคนก็บอกว่าถ้าตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวไม่นานนักพวกนี้ก็อยู่ไม่ได้อย่างน้อยช่วงนี้มันก็ทำหน้าที่หลอกลวงประชาชนไม่ได้ มันก็คงตั้งหลักอยู่ จะอยู่หรือจะไป ดังนั้นช่วงนี้ก็จะไม่มีใครถูกหลอก ประเด็นนี้ก่อนนะครับ นานาชาติเขากลับสนับสนุนประเทศไทยนี่แหละครับเรียกว่ามันสมองสติปัญญามันจะแตกต่างกัน คนกลุ่มนั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คืออาชญากรรมอาชญากรอาชญากรรม พาคนไปทุกข์ทรมาน หมดสิทธิ์ขังไว้เรียกว่าหมดสิทธิเสรีภาพต้องทำเงินให้เขาทำไม่ได้ก็ถูกลงโทษถูกฆ่าถูกโยนตกตึกได้ แต่พม่ามันไม่รู้เรื่อง ดังนั้นนานาชาติกลับสนับสนุนไทยนะครับดังนั้นคนไทยให้มีมุมมองจุดยืนในการมองเรื่องนี้ให้ดีอย่าไปเห็นกับภาพที่ไปถ่ายว่ามีประชาชนเดือดร้อนคุณจะแยกได้ยังไงล่ะ จริงๆมันอยู่ที่ประเทศพม่าไม่ปราบปราม ไม่สนับสนุนให้นานาชาติร่วมกันปราบ จับที่จับมา จับพวกนี้มาจะกี่แสนคนเนี่ยจับมาแล้วก็ลงโทษจับส่งประเทศจีนประเทศจีนเนี่ย ยังไม่สามารถเข้าไปควบคุมคนจีนของเขาได้เลย เพราะมันอยู่ในเขตพม่า ไม่ได้หมายความว่าคนพม่าทั้งหมดจะชอบจีนนะครับดังนั้นเรื่องนี้คือปัญหาของโลกนะฮะดังนั้นบทสรุปก็คือนะครับลาวกับพม่าเนี่ย ก็คือปล่อยเข้าไปครับ เขาคงอีกนานจะรู้เรื่องและเข้าใจปัญหาแบบนี้ครับ ระวังการโยงมาให้เห็นว่าประชาชนพม่าบางกลุ่มเดือดร้อนอันนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ดังนั้นคุณก็ต้องหาคุณต้องเข้าใจคุณต้องขอบคุณประเทศไทยด้วยซ้ำที่พยายามจะเอาคนพวกนี้ ออกจากประเทศเขา เพราะว่ารัฐบาลของเขาไม่มีน้ำยาที่จะปราบปราม แก๊งอาชญากรรมอยู่ในประเทศพม่าแล้วมันเป็นความดีของพม่าเลยครับจะนำพาพม่าเจริญเหรอดังนั้นคนตอบของพม่าโดยมากอาจจะอยู่ที่ประเทศไทย นะพม่าจะอยู่ที่ไทยจึงมีเน็ตใช้ ถ้าเป็นพม่าในเมืองอื่นฝั่งโน้นอยู่ในเมืองหลวง ก็แล้วแต่ครับแต่พม่าทำไมไม่เห็นด้วยกับนานาชาติในการปราบปรามอาชญากรรมในประเทศตัวเอง อันนี้ก็แปลกดีนะฮะส่วนมากนะครับจะด่าไทย นะครับแล้วก็คิดว่าประเทศตัวเองเจริญมั้งครับ จะบอกว่าให้ปิดประเทศไปเลยไทยเนี่ยเป็นประเทศที่จุนจ้านมาก อย่าไปคบมันเลย นะในมุมมองของเขาเนี่ยประเทศพม่าได้รับการช่วยเหลือจากไทย คุณคิดว่าคุณใหญ่กว่าไทย เหรอครับ การที่สมมติว่าไม่ได้ค้าขายกับพม่า มันก็มีทางอื่นอีกมากมายเราไม่ได้คิดว่าปัญหานี้เราจะตัดความสัมพันธ์ตลอดชีวิต เพราะว่ายังไงพวกคุณก็ต้องการจะเข้ามาในประเทศไทยอยู่แล้วอ่ะ ถ้าคุณเก่งจริงพม่านะครับเชิญชวนคนพม่าแรงงานพม่าออกไปจากไทยได้ยิ่งดี เพราะว่าไปไปมามาชอบโม้ว่า พวกแรงงานพม่าก็คือผู้มีบุญคุณต่อประเทศไทยเนี่ยพูดอย่างนี้ก็มีนะครับดังนั้นการปิดนานๆบอกว่าประเทศไทยนี่แหละจะแย่จะช็อก เพราะว่าพวกเขาก็คือ ลูกค้าชั้นดีเฉยๆพวกเขาก็คือลูกค้า ดังนั้นถ้ามันมีปัญหามากๆนะครับ เราจะต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้อง เราจะไม่ปล่อยให้คนชั่ว ทำลายคนอื่น หลักการมันมีเท่านี้ครับ ถ้าไม่มีไทยต่างหากครับพม่าจะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีไทยเราจะอยู่ยังไง ทำไมไม่คิดมุมนี้แล้วก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็ปราบปรามแก๊งอาชญากรรมในประเทศตัวเองให้หมดไป ทุกอย่างจะเป็นปกตินี่วิธีคิดก็ง่ายๆแค่นี้นะดังนั้นเรื่องนี้เองก็ประหลาดดีนะครับก็ติดตามดูนะครับว่าที่เขาบอกว่าประเทศไทย จะอยู่ได้สักกี่น้ำจะปิดได้สักกี่น้ำเพราะว่าขาดรายได้มหาศาลนะวิธีการคิดของเขานะแบบนี้ก็คงแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้ครับเพราะว่าประเทศข้างๆคิดแบบนี้โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ